สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อแท้เลนโซ่นะคะ RTC ขอบ 20 นะคะ กว้าง 9 ออฟบวก 10 นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง 265 50 20 นะคะ นี่ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้เป็นยาง 265 50 20 ปี 18 นะคะ ดอกหนาๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางหนานะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ค่ะ นี่ ล้อแท้เลนโซ่ RTC นะคะ ขอบ 20 สวยๆค่ะ นี่ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีนะคะอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นี่สำหรับชุดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะลงชุดใหม่ให้ดูเรื่อยๆทีละชุดทีละชุดนะคะ นี่ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ